ข้าวห่อกาบหมาก ภูมิปัญญาและความใส่ใจของชาวบ้านชุมชนบ้านห้วยแร้ง ตั้งแต่อดีตที่ใช้กาบหมากในการห่อข้าวปลาอาหาร เพื่อพกติดตัวไปรับประทานเวลาไปทำไร่ทำสวน เข้าป่า หรือให้ลูกหลานไปโรงเรียน ซึ่งการใช้กาบหมากมาห่อข้าวนี้ เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยจะเลือกกาบหมากที่ขนาดกำลังพอเหมาะนำมาล้างน้ำให้สะอาด และลอกเปลือกที่แข็งออก ก็จะสามารถนำมาห่ออาหารได้สำหรับอาหารที่ใช้ห่อกาบหมากนั้น จะมีลักษณะแห้ง เช่น ข้าวกับปลาทอด ข้าวผัดน้ำพริก เป็นต้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2549 ชุมชนบ้านห้วยแร้งได้มีการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศขึ้นในตำบล ด้วยการล่องเรือชมธรรมชาติบริเวณคลองห้วยแร้ง จึงได้ทำข้าวห่อกาบหมาก ให้นักท่องเที่ยวนำไปรับประทานระหว่างเดินทาง โดยมีการคิดเมนูอาหารที่ใช้วัตถุดิบในพื้นถิ่นมาห่อในกาบหมาก และการใช้กาบหมากเป็นภาชนะแทนกล่องโฟมหรือถุงพลาสติก ยังช่วยลดปัญหาขยะ เพราะกาบหมากเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ อีกทั้งยังพกพาได้สะดวกอีกด้วย ปัจจุบันการทำข้าวห่อกาบหมากเป็นหนึ่งกิจกรรมของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และวัฒนธรรมของชุมชนบ้านห้วยแร้ง มีการนำเสนอ การสาธิต และการถ่ายทอดองค์ความรู้ของการใช้ประโยชน์จากกาบหมาก ในการห่ออาหารให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาให้คงอยู่สืบไป